ของปีที่แล้วนะครับอ่าโอ้อุดอย่างนี้นะอ่าเห็นไหมเห็นไหมอุดต้องทบทวนกันนิดหน่อยเอาปิดวาล์วนะ แต่ถ้าเกิดวาล์วมันแข็งล่ะปิดไม่ได้ทำไงต่อถนัดขวาผลักขวาไปซ้ายนะครับสะบัดซ้ายไปขวาอ่าถนัดซ้ายอย่าห้ามจับยาวเกินไปไม่ได้นะครับถ้าจับยาวเกินไปมันจะล้วงเข้าหาลำตัวเราโอเคนะครับหรือ เขาเรียกว่าไต่ดับหรือว่าอุดดับนะอุดรอยรั่วมาด้วยใช้หัวแม่โป้งหรือนิ้วที่ใหญ่กว่ารูนะนิ้วที่ใหญ่กว่ารูเข้าทำการอุดดับนะเห็นไหมครับดับได้ไหมนอน อ่านี่จะโงกหน้าเข้าไปอ่าถ้าถ้าลมย้อนกลับ อ่าโอเคทำการอุดดับเองสอง โอเคขีดตรงไหน อ่าอยู่ไกลไปนิดนึงอยู่ไกลไปนิดนึงนะครับ เอาเข้ามาทันทีเลยเห็นไหมครับ ขีดไล่ไปเลยนะครับตัดไปเลยขีดไปเลยเร็วแล้วลงแล้วลงแล้วลงอ่ะเห็นไหม อ่าอย่าเข้ากองไฟนะครับ ผู้ป่วยคิดด้วยเนาะ